四季折々に
เกาะฮอกไกโดที่เปลี่ยนไปด้วยสีสันต่างกันในทั้งสี่ฤดู
そこでは
และที่นั่นเองเราสามารถได้ยินเสียงของสรรพสัตว์
花が
ฤดูใบไม้ผลิที่ดอกไม้ผลิบาน
大地が
ฤดูร้อนที่แผ่นดินเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง
そして
แล้วก็ฤดูใบไม้ร่วงอันอุดมสมบูรณ์
さあ
ขอต้อนรับทุกท่านสู่ฮอกไกโดดินแดนแห่งความฝัน
今回の
รายการฮอกไกโดดินแดนแห่งความฝันในวันนี้ จะพาทุกท่านไปยัง Otaru เมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ในเมืองท่าที่เคยถูกเรียกว่ากำแพงแห่งทิศเหนือแห่งนี้เต็มไปด้วยสถานที่ที่จะทำให้ทุกท่านประทับใจไม่รู้ลืม
อาหารที่สั่งได้แล้วครับ
ว้า ว น่าทานจังเลยค่ะ
เมือง Otaru ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความโรแมนติกเมื่อครั้งอดีต เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับเสน่ห์เหล่านั้นกันอย่างใกล้ชิด
北海道
เมืองท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของฮอกไกโด Otaru
国内はもちろん
มักจะคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวจากทั้งในและนอกประเทศอยู่ตลอดเวลา
พอเดินข้ามคลองมาแล้ว ก็เจอผู้คนมารวมกันอยู่เพียบเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ รถลากเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้วครับรถลากครับ
โอ
ลอง้นั่งดูไหมครับ
นั่งได้เหรอคะ
นั่งได้สิครับ
จริงนะคะ
ครับ นั่งรถลากมีข้อดีนะครับ ในสมัยเมจิหรือไทโช คนที่จะได้นั่งรถลากชมเมือง Otaru มีแต่คนดังกับขุนนางเท่านั้นนะครับ
小樽の名
ของขึ้นชื่อประจำ Otaru รถลาก เป็นการเริ่มต้นการผจญภัยสายประวัติศาสตร์ได้เป็นอย่างดี
ว้าสุดยอด
ใช่ไหมล่ะครับ
รู้สึกว่าที่นั่งมันจะสูงกว่านั่งรถธรรมดาหน่อยนะคะ
สูงแล้วดีใช่ไหมล่ะครับ
ค่ะ มองเห็นได้หมดเลยค่ะ
ตรงนี้เคยเป็นสาขาย่อยของธนาคารญี่ปุ่นนะครับ
สาขาของธนาคารญี่ปุ่นเหรอคะ
ครับ ตั้งแต่ปี 1911 โน่นนะครับ
โอ
แล้วก็ Otaru นี่รุ่งเรืองมากตั้งแต่สมัยเมจิจนถึงกลางสมัยโชวะ
้
แล้วยิ่งเป็นเมืองท่าด้วยก็เลยรุ่งเรืองมากครับ
ค่ะ
経済や
Otaru ที่พัฒนาขึ้นมาจากอดีตที่เป็นเมืองเศรษฐกิจสำคัญ ทิวทัศน์ข้างทางนั้น หาชมได้ยากจริงๆครับ
ตึกโน่นสร้างเสร็จปี 1905 ครับ
อ๋อ
คนสมัยนั้นเขาเงินถุงเงินถังครับ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าทางซ้ายจะมีกำแพงใหญ่เหลืออยู่
อ๋อค่ะ
ที่เป็นกำแพงกันไฟนะครับ
โอ
สมัยก่อนเกิด้ไฟไหม้บ่อย แล้วยิ่งอยู่ใกล้ทะเล ลมทะเลก็ยิ่งแรงเลยทำให้มีกำแพงสูงเอาไว้กันไฟนะครับ
ค่ะ
ในถนนที่สองข้างทางเต็มไปด้วยร้านรวงมากมาย ในบรรดานี้ก็มีร้านชื่อดังที่น่าแวะเข้าไปอยู่ครับ
บ้านเรือนดูสงบสุขมากค่ะเห็นแบบนี้แล้วอยากจะค่อยๆเดินดูไปเรื่อยๆ ว้าวโรงงานทำแก้วนี่ อ๋อทำกันแบบนี้นี่เองอ่ะ
ที่นี่เป็นโรงงานที่ให้ทดลองเป่าแก้ว Otaru นั้นก็โด่งดังในเรื่องของแก้วเช่นกัน
ตอนนี้ในเตาอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 1,000 องศาครับ นี่ครับ เชิญเป่าเลยครับ เป่าอีกเรื่อยๆนะครับ ครับ โอเคแล้วครับโอ้โห
ค่ะ
แสดงว่าเป่าแรงเหมือนกันนะครับเนี่ย
<laughs>
รู้สึกไหมครับว่ามันจะค่อยๆแข็งขึ้นทีละนิดนะฮะ ตอนนี้นิ่มแล้วใช่ไหมฮะเราจะใช้ตะเกียบค่อยๆเปิดปากแก้วออกแบบนี้นะครับ
อ๋อนิ่มมากเลยค่ะ อ๋อ
ออกมาสวยแล้วล่ะครับ
ออกมาสวยเลยค่ะ
ไปแบบนี้ครับช้าๆ
ว้าวสวยจัง
ใช้เวลา 30 นาทีก็จะได้แก้วที่ทำด้วยตัวเอง นับเป็นของที่ระลึกชั้นเยี่ยมสำหรับการมาเยือน Otaru หลังจากชมตัวเมือง Otaru แล้ว เราก็มุ่งหน้าสู่ที่พักในคืนนี้ โรงแรมเก่าแก่แห่งอาซาริกาวะออนเซ็นโคราคุเอ็น สวนป่าแบบญี่ปุ่นที่มีเนื้อที่กว่า 60 ตารางกิโลเมตรนี้ จะคอยต้อนรับแขกทุกท่านอยู่เสมอ สวนป่าแห่งการเยียวยาที่งามต่างไปในแต่ละฤดู นี่ก็เป็นอีกบริการของโรงแรม ด้านในโรงแรมนั้นเป็นแบบญี่ปุ่นดั้งเดิม ชวนให้จิตใจสงบจริงๆ
อันจะเป็นห้องแบบไหนกันนะ อ๋อ ดีจังเลยค่ะ เป็นห้องที่กว้างมากๆเลยค่ะ เป็นห้องเสื่อทาทามิที่ชวนให้สงบมากเลยค่ะ แล้วทางนี้เป็นยังไงนะ อ๋อ ยอดเลย มีบ่อน้ำกลางแจ้งในห้องเลยเลยค่ะ โอ้มองเห็นวิวในสวนป่าด้วยถ้าได้แช่คงสบายน่าดู
วิวจากบ่อน้ำในห้องก็งดงาม ส่วนวิวจากบ่อใหญ่ก็งามไม่ต่างกัน น้ำจากแหล่งธรรมชาติเช่นนี้ ขึ้นชื่อว่าจะซึมซาบเข้าผิวได้ดีมาก
ว้าว บ่อน้ำกลางแจ้งที่เป็นบ่อหิน จากตรงนี้มองเห็นวิวของสวนป่าได้ด้วยค่ะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็น้ำของที่นี่ใสมากเลย มีจุดเด่นก็คือเป็นน้ำที่จะซึมซาบเข้าผิวได้ดีค่ะ โอ้ เป็นน้ำที่อ่อนโยนมาก อยากจะอยู่แช่นานๆเลยเลยค่ะ สบายตัวจัง
เมื่อได้คลายความเมื่อยล้าจนหมดสิ้นก็ถึงเวลาอาหารเย็น
โอ้โห อาหารเรียงกันเต็มโต๊ะเลยค่ะ ทุกจานมีสีสันสวยงามแล้วก็น่าทานทั้งนั้นเลย ก่อนอื่นต้องขอลองจานเด็ดของโรงแรม มีกุ้ง ปลาทูน่า ปลาฮาลิบัต มีเยอะแยะเลยค่ะ ฉันขอลองทานหอยฮกกิก่อนแล้วกันนะคะ ว้าว เป็นหอยฮกกิที่เต็มไปด้วยรสหวานมากเลยค่ะ ถ้าพูดถึง Otaru ก็ต้องอาหารทะเลนี่แหละค่ะ สดมากแล้วก็อร่อยด้วย
นี่คือคอลลาเจนชาบูชาบูที่สาวๆจะพลาดไม่ได้ จุ่มเนื้อวากิวคัดพิเศษลงไปเพียงแป๊บเดียวก็พร้อมทานได้แล้ว
พอเข้าปากไปปุ๊บก็แทบละลายเลยเลยค่ะ เนื้อวากิวเนี่ยมีรสกลมกล่อมมาก เข้ากับน้ำจิ้มพอนสุที่มีรสอ่อนมากเลยค่ะ นี่เป็นจานที่สาวๆจะต้องชอบแน่ค่ะ
โรงแรมแห่งอาซาริกาวะที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผ่อนคลาย ช่างเป็นสถานที่ที่เหมาะจะมาใช้เวลาร่วมกับคนสำคัญ หลังจากนี้เราจะพาชม Otaru ในฤดูหนาว พาชมพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ และทานอาหารสุดเลิศรส
น่าทานจังเลย
Made in Otaru นะครับ
การท่องเที่ยวสไตล์ Otaru เมืองท่าที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ครั้งหนึ่งเคยเป็นแหล่งจับปลาเฮอริงที่สำคัญ จากยุคทองที่ปลาเฮอริงหนึ่งอวนมีมูลค่าถึง10,000 เรียว ยังคงมีสิ่งตกทอดมาจนถึงปัจจุบัน ที่ที่เราจะไปคือบ้านพักตากอากาศของตระกูลอาโอยาม่า ซึ่งเป็นตระกูลทำอวนที่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาด้วยธุรกิจปลาเฮอริงสามารถเข้าไปชมบนตัวบ้านของจริงได้ด้วย
เดี๋ยวฉันจะพาชมด้านในนะคะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ โอ้ ยาวไปจนสุดบ้านเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ตรงนี้ถูกแบ่งออกเป็นห้องๆ แต่นับรวมกันแล้วก็กว้างกว่า100เสื่ออีกค่ะ เล่ากันว่าถ้าวันไหนจับปลาเฮอร์ลิงได้มากก็จะมาฉลองใหญ่กันตรงนี้ล่ะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ว่ากันว่าจับปลาเฮอริงแค่3 เดือนต้นฤดูใบไม้ผลิก็จะมีกินไปได้ทั้งปี
ตรงประตูนี่เป็นศิลปะแบบครัวซอมเน่ทั้งหมดเลยนะคะ บ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นอย่างหรูหราโดยไม่สนใจเรื่องราคาเลยจริงๆ ห้องน้ำก็จะพลาดไม่ได้เลยนะคะ
เอ๊ะ
ในส่วนของห้องน้ำก็จะใช้เป็นดินเผาค่ะ แต่ในส่วนที่คนไม่ค่อยได้เห็นก็ยังหรูหราอยู่ค่ะ
เป็นบ้านที่สร้างความแปลกใจได้ตลอดจริงๆนะคะ
ค่ะ จากนี้ก็จะพานำชมในส่วนของชั้นที่2นะคะบันไดไม้ตรงนี้ใช้ไม้ที่เรียกว่าไม้ทาโมะค่ะ
ค่ะ
ใช้เวลา1สัปดาห์ในการทำแต่ละขั้น แล้วก็ไม่ใช้ตะปูเลยแม้แต่ตัวเดียว ประกอบขึ้นด้วยเทคนิคการเข้ามุมนะคะ สมัยก่อนผู้หญิงยังใส่กิโมโนกัน บันไดตรงนี้ก็เลยสร้างให้สูง เวลาใส่กิโมโนเดินจะได้ดูสง่างาม แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะ ตอนนี้มีบ้านเรือนอยู่มากมาย แต่ว่าสมัยก่อนไม่มีเลย ช่วงฤดูร้อนก็จะเห็นทะเลเป็นสีฟ้า แล้วก็จะออกไปล่องเรือยอชต์กันนะ เป็นการสร้างบ้านที่ได้วิวสวยมากเลยค่ะ
ในบ้านมีทั้งหมด 18 ห้อง และมีห้องสไตล์ยุโรปที่เอาไว้แสดงฐานะในยุคนั้น
หรูหรามากเลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ หัวหน้าตระกูลอาโอยาม่ารุ่นที่3ท่านเป็นผู้หญิง ชื่อว่าคุณมาซาเอะ คุณมาซาเอะกับคุณพ่อสองคนพ่อลูกใช้เวลา6 ปีครึ่งสร้างที่นี่ขึ้นมา ที่นี่จึงเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำของคุณมาซาเอะนะคะ
โอ้ห้องเยอะจริงๆด้วยนะคะ แล้วแต่ละห้องก็มีอะไรต่างกันออกไป
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ดูได้แบบไม่เบื่อเลยนะคะ
ค่ะ ทั้งหมด 18 ห้องเลยนะคะ แล้วก็ในห้องนี้นะคะ ก็มีชื่อเรียกว่าห้องโบตันค่ะ ดอกไม้ที่หัวหน้าตระกูลรุ่นที่3คุณมาซาเอะชอบที่สุดก็คือดอกโบตัน จะเห็นได้ว่ามีดอกโบตันหลายแบบ หมายถึงแต่ละช่วงชีวิตของคน ช่วงตูม ช่วงก่อนบาน ช่วงบาน แล้วก็ช่วงร่วงโรย รวมเป็นทั้งหมด4ช่วง และในรูปที่4นี้ก็จะมีดอกโบตันที่ยังตูมอยู่ด้วยนะคะ หมายถึงการที่ผู้เฒ่าผู้แก่อยากจะฝากฝังอนาคตของตระกูลไว้กับคนรุ่นต่อๆไปนั่นเองค่ะ
เป็นบ้านใหญ่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยงานศิลปะ การได้ดื่มด่ำความโรแมนติกแบบนี้ก็เป็นความสนุกของการเดินทางเช่นกัน เมืองท่ามากมายในฮอกไกโดนั้น ทั้งอดีตและปัจจุบันก็ยังคงเป็นแหล่งประมงสำคัญ
โอ้ มีปลาหลายประเภทมากเลยค่ะ
เชิญครับเชิญ <laughs> เลือกตามสบายเลยนะครับ
คนมาเลือกซื้อก็เยอะมากเลยค่ะ
ความสดจากทะเลที่มีให้เลือกมากมาย ทั้งหมดเพิ่งถูกเอาลงจากเรือที่ชายหาดสดๆนี่เอง ที่นี่นับเป็นห้องครัวใหญ่ของเมืองตั้งแต่ต้นสมัยโชวาแล้ว ที่ตลาดนันทารุแห่งนี้มีร้านซูชิเลิศรสอยู่ด้วย
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญครับเชิญเชิญตามสบายนะครับเชิญครับ
เข้ามาเลยค่ะ
ซูชิที่พ่อครัวที่เดินเส้นทางนี้มากว่า 30 ปีปั้นขึ้น เป็นที่ยอมรับของชาว Otaru ที่ถือว่ามีลิ้นเป็นเลิศ
นี่ครับอาหารที่สั่งได้แล้วครับ
ว้า ว น่าทานจังเลย
และนี่คืออาหารเลิศรสตามสไตล์ Otaru แท้ๆ
ซูชิชิ้นใหญ่จัง มีน้ำมันอยู่ด้วยอ่ะ รู้สึกเหมือนเนื้อแน่นมากเลยค่ะ
ครับใช่แล้วครับ
สดมากๆเลยค่ะ
แน่นอนครับ Made in Otaru นี่ครับ
ของอร่อยใน Otaru ที่จะเปลี่ยนไปตามฤดู ขอแนะนำจริงๆ นี่คือโรงแรมที่เหมือนจะอยู่หลีกเร้นจากผู้คน คุรามุเระ เป็นโรงแรมยอดนิยมที่อบอวลไปด้วยรสนิยมแบบญี่ปุ่นของดีไซเนอร์ชื่อดัง
อ๋อ ทางเดินหินตรงนี้ดูหรูหรามากค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ ยอดเลยค่ะ
เชิญทางนี้เลยนะครับ เชิญครับ
ค่ะ
นี่ครับ เชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ยอดเลย ปูพื้นไม้แบบนี้หายากนะคะ
ที่นี่เป็นห้องพักสไตล์ดูเพล็กซ์ที่จะทำให้ผู้มาเยือนรู้สึกเหมือนใช้เวลาอันล้ำค่าอยู่ที่บ้านพักตากอากาศ ห้องอาบน้ำกลางแจ้งที่มีลำธารจากแม่น้ำอาซาริกาวะไหลผ่าน นับเป็นการผ่อนคลายความเมื่อยล้าได้อย่างมีระดับจริงๆ ส่วนอาหารเย็นนั้นก็เป็นอาหารผสมผสานที่ใช้วัตถุดิบของฮอกไกโด แค่รูปลักษณ์ภายนอกก็บอกได้ถึงความสดแล้ว
อร่อยจัง ข้างในนุ่มมากค่ะ นี่มันเนื้อปลาบดค่ะ พอทานกับหอยเม่นแล้วรสก็แปลกไปอีกแบบ น่าสนใจมากเลยล่ะค่ะ
นี่คือเนื้อหมูเปี่ยมสารอาหารที่เลี้ยงโดยให้อาหารหลายแบบ มีคอเลสเตอรอลน้อย เหมาะมากสำหรับคุณผู้หญิง
จะสุกหรือยังนะ อ้า สุกกำลังดีเลยค่ะ น่าอร่อยจัง จะทานแล้วนะคะ มีรสของเนื้อหมูออกมาเต็มๆ แล้วก็นุ่มมากๆเลยค่ะ ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ อร่อย
เรื่องวัตถุดิบแล้วเอาไปเลยเต็มร้อย แต่ว่าความบันเทิงยามค่ำคืนไม่ได้มีแต่อาหารสุดหรูอย่างเดียวเท่านั้น บาร์เคาน์เตอร์ที่ถูกจัดบรรยากาศมาอย่างดี เหมาะมากสำหรับการเดินทางมาแบบผู้ใหญ่ เรามาดื่มด่ำกับค่ำคืนแสนเงียบสงบไปกับเครื่องดื่มสักแก้วดีกว่า ช่วงต่อไปจะขอแนะนำอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ของ Otaru สิ่งที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษและสุดยอดผลงานของเหล่าช่างฝีมือ
มีหลากหลายแบบจังเลยนะคะ พวกนี้ลูกอมเหรอคะ
ร้านเราเป็นร้านลูกอมค่ะ
การเดินทางใน Otaru เมืองท่าที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์แห่งนี้ ในเมืองที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยพ่อค้าที่จะเดินทางขึ้นเหนือ ก็ได้สืบทอดบางสิ่งบางอย่างจากอดีตมาจนถึงทุกวันนี้
เอ๊ะ ตรงนั้นค่ะ รู้สึกจะมีร้านอะไรสักอย่างอยู่ด้วยละค่ะ ร้านอะไรกันนะ สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ ขอต้อนรับสู่ Otaru นะคะ
มีหลากหลายแบบเลยนะคะ พวกนี้ลูกอมเหรอคะ
ค่ะ ร้านเราเป็นร้านลูกอมค่ะ
อ๋อ ขายกันตรงนี้เลยเหรอคะ
ค่ะเราทำกันในโรงงานข้างหลังนี่เอง แล้วก็เอาออกมาขายนี่แหละค่ะ
ร้านลูกอมที่นับว่าหายากในระดับประเทศเช่นนี้ ให้บริการมาตั้งแต่ปี 1918 และรักษามาตรฐานการผลิตมาตลอด ลูกอมที่เก่าแก่นี้เองได้ร่วมพัฒนาเมืองท่าแห่งนี้ในฐานะแหล่งพลังงานพิเศษของชาวเมือง
เชิญค่ะ
ค่ะ
เรามีให้ลองชิมฟรีนะคะ
อ๋อ
นี่ค่ะ หยิบไปได้เลยนะคะ นี่เป็นลูกอมหิมะ นี่เป็นลูกอมถั่วเหลือง และนี่ก็เป็นรสสตรอเบอรี่ที่มีกลิ่นอายของฤดูใบไม้ผลิ ลองชิมดูได้เลยนะคะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
งั้นลองชิมหน่อยนะคะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เหมือนมีอะไรข้างในอ่ะ
ในลูกอมบดสีขาวเนี่ยมีลูกอมสูตรพิเศษซ่อนอยู่ค่ะถ้าลองชิมดูจะรู้ถึงรสข้างใน
อ๋อ เฮ้
ใช่ค่ะ
อืม อืมจริงด้วย
พอลองชิมแล้วจะเข้าใจ
อืม อืมค่ะใช่เลย
ใช่ไหมคะ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ
อืม
เราพยายามจำลองภาพของถ่านไม้สีดำที่มีหิมะสีขาวปกคลุมอยู่ในสมัยก่อนขึ้นมาในรูปแบบของลูกอมนะคะ
อืม ข้างนอกเนี่ยเป็นรสหวานแบบง่ายๆ
ค่ะ
เหมือนเป็นรสหวานจากน้ำตาลล้วนๆเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนข้างในเป็นถั่วแดงบดที่อ่อนนุ่มมากเลยค่ะ
อืมรสสัมผัสต่างกันแบบนี้น่าสนุกจังเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ ร้านที่ออกมาขายกลางแจ้งแบบนี้หายากมากเลยนะคะ
ค่ะ คือว่าทางด้านโน้นจะมีคลองอยู่ ฉันคิดว่าถ้าให้คนที่เดินไปมาได้ทานลูกอมไปเดินข้ามคลองไปก็คงจะดีนะคะ
ค่ะ
สนุกดีค่ะ
พอมาซื้อแล้วก็อมลูกอมจากนั้นก็เดินเล่นต่อไปแบบนั้นคงยอดมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกอมแบบบ้านๆที่มีขายมายาวนานเหมาะจะเป็นเพื่อนร่วมการเดินเล่นจริงๆ สถานที่ต่อมาก็คือโรงเหล้าทานากะที่เปิดให้บริการมาตั้งแต่ยุคเมจิเป็นเหล้าชื่อดังที่ทำจากข้าวฮอกไกโดและน้ำใต้ดินของ Otaru
พอเดินเข้ามาแค่ก้าวเดียวก็ได้กลิ่นหอมของเหล้าโชยออกมาเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะ ค่ะและทางด้านนี้นะคะ ก็เป็นห้องหมักมอลต์ค่ะ
ค่ะ
เราจะเริ่มกระบวนการทั้งหมดกันในนี้นะคะ ในห้องนี้นะคะ อุณหภูมิห้อง 30 องศา ความชื้น 70%เหมือนอยู่ในซาวน่าเลยละค่ะ ใช้เวลา 2 วันเต็มถึงจะเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดค่ะ
ข้าวมอลต์ที่จะขาดไม่ได้ในการทำเหล้ากำลังถูกจับตามองในฐานะแหล่งสารอาหารชั้นยอดและเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
อ๋อมีแท้งใหญ่ๆเพียบเลยอะ
ค่ะ
ผลิตกันทั้งหมดในนี้เลยสินะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังเอาสารเหล้าออกมาพอดีเลยละค่ะ พอเอาออกมาแล้วก็จะถูกบรรจุลงในกล่อง ที่โรงเหล้าของเราเนี่ยสามารถผลิตกันได้ทั้งปีเลยละค่ะ ทำได้ตลอดปี
ไม่ค่อยมีที่ไหนทำกันนะคะเนี่ย
ค่ะ ใช่ถูกต้องแล้วค่ะ เราทำแบบนี้เพราะอยากจะผลิตเหล้าออกมาขายได้ตลอดปีตลอดทั้งฤดูเลยละค่ะ
อืมแบบนี้ก็ดีสินะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในวันนี้เหล้าสำหรับฤดูใบไม้ผลิได้ผลิตเสร็จออกมาพอดี จึงต้องขอทดลองสักหน่อย
อันนี้นะคะเป็นเหล้าเกรดพรีเมียม รสชาติก็จะหวานแล้วก็โล่งคอมากเลยค่ะ
ขอลองนะคะ
เชิญค่ะ
โอ้ยหอมจังเลย เอ้า จริงด้วยค่ะ โล่งคอมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
พอดื่มแล้วจะมีรสสดชื่นของดอกไม้กระจายทั่วปากเลย
ค่ะเป็นเหล้ากลิ่นดอกไม้ที่แสดงถึงฤดูใบไม้ผลิค่ะ
อืม ดื่มง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เหมาะกับฤดูใบไม้ผลิจริงๆนะคะ
ค่ะ
การเดินทางใน Otaru ยังไม่สิ้นสุด เราจะขึ้นเคเบิลคาร์ไปยังภูเขาเทนกู ทิวทัศน์ยามค่ำคืนที่เห็นอยู่ต่อหน้า เมืองท่าเรืออันแสนโรแมนติก เป็นเมืองที่สามารถสนุกได้แม้ในยามราตรี ดินแดนทรงเสน่ห์ที่มีวิธีดื่มด่ำความสนุกต่างกันไปในแต่ละเมือง ที่นี่คือฮอกไกโด ดินแดนแห่งความฝันครับผม